สบายดีพี่น้อง เปิดภาพมาก็เห็นบักหุ่งกับเม็ดกระถินพี่น้องเอ้ย กำลังสิตำมะละกอ นี่แหละ กินกับย่างเครื่องในไก่เนาะพี่น้อง นี่ บักหุ่งโรยด้วยเม็ดกระถิน
ไป
ค่ะ พ่อน้องหลีดย่างมายังเด้
ครับ เงินนะ จะเช่า 20,000 พอได้ใช้น้ำมันรถ จำเก็บก่อน เขาเห็นเก็บโรงเรียนเนี่ยมันเป็นไข่
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง พ่อน้องหลีดสิไปจับโจรบ่
ตามรถ
ตามรถพี่น้องเอ้ย ขอยืมเงิน มาขอยืมเงินนำ สิไปตาม พ่อน้องหลีดมาขอยืมเงินพี่น้องเอ้ย 30,000 กีบ ไปใส่น้ำมัน แล้วก็สิไปตามหาโจรที่ลักรถ สิได้อยู่บ่รถนะ ขอให้ได้เนาะพี่น้อง เฮามีเฮาก็ให้ยืม ก็ขอให้ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าได้เบาะแสมาแล้ว ล่าสุดพ่อน้องหลีดได้เบาะแสมา ก็สิไปตามเบิ่งรถหั้นแหละเนาะ โจรเอาไปได้สองมื้อนี้เนาะ ไปพี่น้อง ไปให้เรา
โอ้ย ป้านะฮะ แดง แดง แดงค่ะ
ข้างให้
ขอให้ได้คืนมาพ่อใหญ่อ้อยเอ้ย
เออ เออ
เพื่อสิได้ เราก็ขายนามูลนามังเรา
โอ้ เราจะให้
แล้วหายบ่ฮะ
โอ้ย
หายน้ำตาบ่จะออกบ่ได้แล้ว
ไปตาม
โอ้
มันขึ้นมาซ่อมเบิ่งอะนะ
โอ้ย มันก็เสียนะ แต่มึงมันเขาไปค้นหาห้องของเขาน้องอีดี
ขอให้เราได้คืนนั่นแหละ
มันไปอยู่คุกนะ มันหาวิธีจับมันเจ็บ
ทางไป
มันมีมันโดนมาทางแล้วมันจะไปอยู่คุก
คือบักซิมเลยนะ
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อปู่ออกมา มื้อนี้ หลานผัดนอนหลับ ว่าสิไปแก่น้ำ
มันแบบเบิกนั่นจะกะเอา อุ้ย
ชื่อผมเลยเนาะ
ซื้อได้จักเดือน รถคันนี้บ่ฮอด 5 เดือนบ่ ซื้อของดำนาแล้วบ่จักเนาะ
5 เดือนเหรอ
ดำนาแล้วแล้วบ่ ยังเที่ยวอยู่ ไม่เชื่อดำนาเด้มันระโดดนะ
ยังเนาะ
มันทันแล้วดำนา
กำลังสิดำนา
วันก้า วันก้า
มันเที่ยวเที่ยวเขาอยู่
4 เดือนแล้ว
ดำนามันก็เที่ยวออกเที่ยวเขาเนี่ย
รู้จักอยู่รถอันนี้มันรักษายาก
อืม
เอาไว้ใช้มาโอ้ยจะใส่โซ่ไว้เขายังตัดเอาเนาะ
เขาเอาง่าย
แล้วไปจอดไว้ชื่อสำหรับข้อเว้ย ก็จิ้วเอาแล้ว
แต่นั่งเผาเขายังเอาไปเลยนะบุญน้องเจียบุญวัน คิดเบิ่งนะอมน้ำคลองนะ
รถจ๋า
ยืนหมดอยู่เขายังจะเอาเลยน้ำคลองเลย ใช้ยุคยังเลียเบิ่ง ยืนอยู่แล้วเผามันข้าง มึงน้ำเหลือง มันเรียกเบิ่งพอจกอยู่อ้าวเผานี่เรียกมึงดูเนี่ยว่ะ มันไปบางอย่าง กูบางน้อย มันจะวัยรุ่นเนาะ
เขานึกว่าเพิ่นเอาลงสมโพธินะ อันแล้วมันหลายคนจับเนาะ
หน่อย
มันเจ้าของรถ
นั่นแหล้วคนในร้านหมูปัน พุดก็ได้
สองบอกสองหมื่น
ไปไกลแล้วรถนะ
ออกวิเทือนนั่นก็ไว้บอก
บอกมาใส่นะแถวสีสว่างอะเนาะ
อยู่เขตอื่นแล้ว เขตอื่นแล้ว
มันมีหมู่
เนาะของคน
ไปเขาก็เปลี่ยนใส่แม็กไปแล้วเจาะ ที่นี่ยัง
ก็คือรับแปลง
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนยังไปเลยก็จบ ตามยากรถเมียนคือ
ไปสู่ยังบ่ยังไป
ยังงงเขายังให้ปล่อยให้เลาะลอยนวลเลยเจ้ยเดี๋ยวก็นั่นเป็นไปได้ในใดยังงงอยู่
เขาหัวควันเขาหัวซะ
โจรคนเดียวเหรอ
<laughs> เขาหัว
ปากก็มาเวาะเนาะ
แล้วแต่มันสำเร็จมันเงินเบิดเงินนี่เอาอีกแล้วนี่อีกแล้ว
อืม
ล่าสุดเกิดพ่อน้องหลีก็ยังถือรักก็ยังว่า
เป็นใหม่ๆเพิ่น
เกิดไปจีนแท้
เกือบใหม่เพิ่นไปตอนข่าวเพิ่นได้เกือบใหม่
ดอกก็เคย
ๆจอดไว้ใช่ปะ
จอดไว้เขาหลักไปทั้ง
เกิดไปจีนมา
อื ม
สไตล์แบบหลักอยู่นี่ไปขายทางอื่นหลักทางอื่นมาขาย
อืม ถามกัน
รับไปสลับมา
อับกลางคืนเมื่อคืนหมาเห่าเห่าเลย
ฮะ
เป็นเหนื่อยอยู่ เออเขาร้องต่อ
เห็นคนแล้วมันเห่า เห่าคือหมูเมีย
จักไปหนักมันเป็ดครับ
ให้เรื่องของเมืองนั่นโง่มาก สองห้า
ไพ่ประจำดอกนะถือว่าปกติ ที่เขามาเขาเป็นยัง คนพายลงไป
ไม่เห็นยังไงมันไปไหมคะ
บ่ได้ นะ
ถ้าจับไปเลยครับบ่มีปัญหาหยัง เนี่ย
เงียบ บางเรื่องไป ถ้าคนรวยบางคนเขาเจ้าไฟเลยคือหลัวเฮาใส่ไฟอยู่แล้ว
เสื้อผ้านะ
บ่ว่าแต่บางคนแล้วเขายิงถิ่มหมดแล้วมันของเขา
บ่ใส่หลัวไฟฟ้าอันเด้ให้มันช็อตเขาเลย
อืมกลางคืนนะ
ไปจุ่มเอ็กตอน มันยาก
คือว่าคันโจรมาหลักของเฮาเฮาไปยิงโจรตายเฮาเข้าคุก
ก็คุกนี่เหรอ
เออเรียบร้อยแล้วแหละ คันโจรมาหลักโจรบ่ถูกจับเฮาไปยิงโจรตายหรือโจรเจ็บหนักเอาไปมาเฮาเข้าคุก สอบถามอีกแล้วบ่เลยอาวุธเอามาแต่ไส
แห้งกันนะ
ยากมัน
อืม
คนมันก็เห็นกันได้
อืม
ผมเนี่ยนี่มันยาก
เขาเว้ากันอยู่ในวัด ผมมีสมโนครัวตัวเลขนะ บอกมันเนี่ย เขาว่าขึ้นมาเหรอใช่กับบ่มี แบบมีคนตกหล่นไงก็ว่าได้
ลูกหลานเขาอยู่ มัน คันคุณ ยาก มันมีแต่คนเขาลูกหลาน เฮาเองบ่มือ
ว่า
มันก็เรียบร้อย
ตามหา เพิ่นสิว่า บ่เว้าพู้นแหล้ว
ยามมันขึ้นมาใครจะมีมา คนไปคนมาแบบไม่ให้โลอะกลับมาถึงอ่ะ
โลกับบักวิโก้นี่แหละ
ไอ้ผู้หญิงเป็นไง
นำได้หมอนี่นำเฮาเด้
ก็เลยเตือนพระเจ้าให้ลูกนะ
มา
มันปลุกมันปลุก
เดี๋ยวมากันบ่มีได้
อืม
อย่างมาบ่เสียเขาซุกจ้ะ
มาบ่
มีร้ายเขาบ่กล้าเขาหรือเขามา
หม้ออยู่
บ่กล้าแล้ว
มันหลายตัว
อืม
เขาอยู่ป่านะเขาเลี้ยงเป็นเจ็ดเป็นแปดเห็นบ่ มาเขาน่ะ โตใช่
เอาเขามามันลุ่มอยู่นี่ก็มีนี่เนาะ
อืม
ลุ่มไปแล้ว
เขาไปเห่าเขาก็ถอยออก เขาก็
เอาหัวพระเจ้าตื่นแล้วเนาะ
เขาก็ว่าเห่าเมื่อมาเห่า
เผยหน่อยข้างใน พักเถอะ
เปลี่ยน ตายเนี่ย
ว่านั่งขโมยเขานอนลงอีก
ก็ผมอยากว่า
มันร้อน
น้ำร้านเนาะ ข้างในยังโป่งอยู่
เอาไปลักจักมากกับพ่อหยอยเพื่อเอาไปขาย
ไม่อ่อยผมบางคนนั้นโดนคดีแน่
บ่เออ
ไปจับเราเลย
เออเขาจับเล่าอะไรได้
เขาจับเรา
เราว่าให้พัง
จับแล้วเขาปล่อย
ในมันเอาไว้ปลูกบ่ว่าบ่ปลูกดอกมันบ่หวาน
โจรหลักมาหายแล้วเอาไปขาย
นี่เอาไปเถอะ
มานำเจ็กเห็นเจ็กนั่งอยู่ยิงปืนให้มันปบ ไม่เขาเสียจับ ยิงปืนป่ามันแหละ ถ้าเดี๋ยวเขาไปจับมันก็ได้เนี่ย
แล้วมันป่ามันไป ตำรวจอยู่ฝั่งคุณ
มันก็ ใช่ก็แล้วเนี่ย ถ้าว่าจับคนมันยิงปืนมัน
จอบเขาเลยนะ
เขาไปคุบเอาเลย
จังหวะเขาน้องอีน้องเนยแหล่ลงโอ้ย
เขาเตือนกันให้พบ
มันบ่ฮู้บ่
โอ้ยมันเขาจะจับมันถึงยัง อะไรอ่ะ
คุณจับประทายฝั่งผม เขาว่า ข้างหน้าครับผม
คนหน่อยนอนอยู่
มันลุกมานั่งมานอนอีกเนาะ มันจะมันลุก
พรคลิปหน้าพี่น้องสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี